เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวประกอบไม้กวาด ตอนนี้เดี๋ยวนี้นะคะ ไม้กวาดเหลือแค่ กล่อง สมัยนี้ไม้กวาดเป็นกล่องจ้าแม่ ไม่ต้องเป็นอันนะ เราจะมาดูแล้วก็จะมาประกอบดูว่ามันจะสำเร็จไหมนะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกล่องกันเลยนะคะ สิ่งที่เรา ได้มาเนาะ ก็จะมีอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออันนี้นะ ตามรูปเห็นปะ หยิบออกมาทีละส่วน อันนี้ก็ อันนี้ นี่ก็จะมีแบบนี้เนาะ เดี๋ยวนี้ไม้กวาดเป็นกล่องนะจ๊ะ ไม้กวาดเป็นกล่อง แล้วก็ที่สำคัญคือลดราคา บังเอิญว่าเมื่อวานได้มีโอกาสไปที่ อีเด็ก ที่อยู่มันที่มันอยู่กับโลตัสอ่ะ คือจริงๆจะไปโลตัสแล้วก็เดินผ่าน ลดราคาอยู่จาก 395 เหลือ 299 ก็เลยซื้อมาเพราะว่าไม้กวาดในบ้านของเรามันก็เริ่มจะบานๆแล้ว เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเนาะ ซึ่งเราก็มีบุ้งเต้า และตัวไม้กวาด นี่บุ้งเต้า นี่บุ้งเต้าเนาะ บุ้งเต้าก็จะมีตัวเขี่ยขี้ฝุ่นด้วย แล้วก็มาดูวิธีนะ วิธีประกอบก็คือ ไม้อันไหนอะเราก็จะมีความงงเล็กน้อยเนาะ เนื่องจากว่าเราก็แบบเป็น คนเก่ง เราก็ดูตามเบอร์ อันนี้เบอร์1 อันนี้เบอร์2นะคะ เบอร์ เดี๋ยวจะไม่เห็น อันนี้เบอร์1นะคะ บุ้งเต้าเบอร์1 แล้วก็ไม้กวาดเบอร์2 และนี่ตัวด้ามของเขา ด้ามมันจะมีอันนึงเป็นด้ามของ โกยผง อันนึงเป็นด้ามของ ไม้กวาด อันนี้ก็จะเป็นเบอร์6 เบอร์6นี่เป็นด้ามของไม้กวาด แล้วก็ด้ามของไม้กวาดก็จะเบอร์6กับเบอร์5 เบอร์ที่มันเป็นตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้ นี่คือเบอร์5กับเบอร์6 เวลาใส่ก็ คิดว่าน่าจะเสียบแบบนี้เนาะ นั่นแหละ น่าจะแบบนี้ มันไม่ได้ มันไม่ได้คือยังไงอะ เราใส่ผิดเหรอ เดี๋ยวนะ ผิดอันปะเนี่ย อันนี้เบอร์5 อันนี้เบอร์6ที่มีลักษณะแบบนี้ตามรูป เห็นปะ เห็นปะ แล้วเวลาใส่ ก็ให้เอาด้ามที่ อ๋อ ก็คือ อันนี้นะคะ เราอ่านไม่เก็ต เราก็จะเอาไม้กวาดออกมาก่อนเนาะ แล้วก็ เอาตรงนี้ เสียบเข้าไปกับ เพราะว่าตรงไม้กวาดจะมีรูอยู่ใช่ป่ะ แล้วก็เอาตรงนี้นะคะ เนี่ยเสียบเข้าไป ให้มันเข้าล็อกปั๊บนี่เข้าล็อกแล้วเห็นปะเสร็จแล้วมันก็ เอาด้ามที่นิ่มๆตรงนี้มันจะนิ่มๆน่ารักน่าจับมากแล้วก็มาใส่ตรงนี้ซึ่งมันจะเป็นเกลียวอยู่เห็นป่ะเห็นเกลียวไหมและในรูปก็คือเขาให้ทำ หมุนเกลียวเราก็จะหมุนเกลียวเข้าไป เนี่ยก็จะหมุนเกลียว หมุนจนตึงมือ เราก็จะได้ไม้กวาดของเรา ไม้กวาดขนก็จะนิ่มๆมากเลยเห็นไหม อ่ะแล้วไม้กวาดของเรามันจะหัวดึกดักดึกดักอย่างนี้ได้ด้วย เสร็จแล้วเราก็จะมาตัว ที่โกยนะคะที่โกยก็จะมีด้ามตรงนี้ด้ามจับ กับ ตัว นี่เราก็จะขันกันเข้าไปเหมือนเมื่อกี้ที่เราขันเกลียวของไม้กวาด อันนี้เราก็ บังเอิญว่าเราไม่ได้เอาขาตั้งกล้องของเรามานะคะมันก็เลยจะแบบทุลักทุเลนิดนึงอันนี้ก็ใส่ตรงนี้นะจ๊ะเห็นปะ หมุนเข้าไปซึ่งมันง่ายมากเลยก็แค่หมุนหมุนหมุนสำหรับแรงผู้หญิงก็แบบได้เลยเนี่ยก็หมุนให้ตึงมือก็จบแล้วได้แล้วบุ้งเต้า ตามนี้เลยบุ้งเต้าที่อยู่ในกล่องก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เห็นปะ เราก็จะได้ บุ้งเต้ากับไม้กวาดและตรงนี้ก็คือที่ซีกเอาไว้ ขูดฝุ่น ใส่ลงไปในบุ้งเต้า แค่นี้เอง299และที่สำคัญคือ มันสามารถที่จะ เอาไปไหนตรงหัวตรงนี้เนาะ เราก็จะสามารถนี่ ล็อกไม้กวาดได้ด้วย ต้องลองเห็นปะ ง่ายนิดเดียวก็จะล็อกไม้กวาดตรงนี้ได้ จบแล้วสำหรับการรีวิวไม้กวาดกล่องนะคะแล้วใครอยากได้ตอนนี้ลดราคาอยู่ที่อินเด็กจาก395เหลือ299ไปหาซื้อกันมี2สีมีสีเขียวมิ้นท์กับสีน้ำตาลใครอยากได้สีไหนก็ไปจัดกันเลยจ้ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ